ได้ชีวิตใหม่ได้ชีวิตเดิมที่ไม่เคยเจ็บปวดกลับคืนมาครับผมคุ้มค่ามากครับผมก็ปวดหลังครับร้าวลงขาข้างซ้ายแบกของ แบกกระสอบข้าวแบกไม้อย่างเงี้ยครับทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้ครับ 4-5 ปีได้ครับ ตอนที่เกิดเหตุก็ได้ยินเสียงลั่นที่หลังครับปึ๊ด มันก็ตอนนั้นได้ยินแค่เสียงแต่ยังไม่ปวดพอตื่นเช้าเช้ามาเนี่ยครับ ถึงจะมีอาการแล้วก็เป็นตลอด ทีแรกคิดว่ากล้ามเนื้อเราอักเสบหรือเปล่า แต่พอผ่านไปเดือน2เดือนมันไม่หายครับทำงานตั้งแต่เช้ามันจะไปปวดช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามยืน ยังไม่ถึง10นาที15นาที อาการเนี่ยหลังเนี่ยอาการจะเป็นเหมือนแบบ กล้ามเนื้ออักเสบ แล้วก็ขาเนี่ยจะปวดตรงสะโพกแล้วก็ตรงหน้าแข้งด้านข้างครับผมแข้งด้านข้างจะปวดมากเลยครับ จนแบบทนไม่ไหวจริงๆครับ มันนอน แทบจะ พลิกไปพลิกมาทั้งคืนเลยครับนอนจะไม่ค่อยหลับเพราะว่ามันทรมานมากครับคนที่เป็นโรคนี้ครับต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดตลอดเวลา ยืดเส้นเนี่ยนะครับมันก็ ช่วยได้สักพักครับ ไม่ถึง 5-10 นาทีครับอาการปวดก็จะมาอีกแล้ว ไม่เลยครับไม่ได้กินเลยเพราะว่ากลัวว่าถ้ากินยาไปเยอะนี่กลัว เกี่ยวกับปัญหาโรคไตโรคอะไรเนี่ยครับกลัวก็เลยไม่กินดีกว่า ทนเอาครับ <laughs> ไม่ว่าจะนั่งเนี่ยไม่ถึง5นาที10นาทีก็ปวดอาการเริ่มปวดมาแล้วครับมันยังไงอยากได้ชีวิตปกติ ของคนปกติขึ้นมาเนี่ยครับ ก็ครั้งแรกเลยนะครับก็คือ search เนี่ยนะครับคำว่ากระดูกเนี่ยเกี่ยวกับกระดูกเนี่ย ก็เห็นชื่อโรงพยาบาลเนี่ยครับขึ้นมาก็เลยกดเข้ามาดู หาข้อมูลนานไหมก็ หาอยู่เรื่อยๆครับแต่ไม่มีโอกาสมาพบหมอสักที ตกใจมาก <laughs> ใช้คำว่าตกใจมากกว่าครับเพราะว่าที่คุณหมอเขาให้ดูเนี่ยแบบ มันปิ้นออกมาเยอะเยอะมากครับ หมอเขาก็แนะนำว่า เขาก็บอกว่าเราเป็นเยอะเยอะอยู่ครับผม ถามว่าทนมาได้ยังไงตั้ง9ปี10ปี กลัวครับผม <laughs> กลัวมาก <laughs> กลัวแบบผ่าตัดไปแล้วแบบจะกลับมาเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าตอนที่ยังไม่เห็นรีวิวยังไม่เห็น ใน Facebook ก็ไม่คิดว่าไม่น่ามีครับเพราะว่าการผ่าตัดนี่อย่างน้อยๆก็ สัปดาห์ถึงเดือนนะครับ การพักฟื้นตัวครับผม ใช่ครับตอบโจทย์มากครับ ก็หมอแนะนำก็ ผ่าเสร็จก็กลับบ้านได้เลย นอนโรงพยาบาล1คืนครับผมก็กลับบ้านได้ครับ มันย่นระยะเวลาการพักฟื้นของเราได้มากครับ ด้วยความปลอดภัยของผู้ป่วยด้วยครับ ตัวนี้ครับสำคัญ ดีมากครับเกินคาดครับผมเกินคาดเกินในสิ่งที่เราคิดไว้มากเลยครับความปวดที่เคยปวดมานานเนี่ยมันหายไป แตกต่างกันมากครับ ก่อน เข้ารับการผ่าตัดนี่นั่งนานก็ไม่ได้ ยืนนานก็ไม่ได้ครับผม แต่ตอนนี้ก็เดินเวลาเดินนี่ก็ความปวดก็ไม่มีแล้วครับค่ารักษาพยาบาล กับความเจ็บปวดที่หายไปผมว่ามันคุ้มค่าครับผม ตอนนี้ก็ไร้กังวลเลยครับทำได้ หายห่วงครับผม มันก็ดีนะครับผ่าตัดกับพักฟื้น1คืนแล้วก็กลับบ้านไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแทนที่เราจะมา เสียเวลานอน ติดเตียงเพื่อรักษาแผล ที่เราทำการผ่าตัดแบบเปิดแผลกว้างๆตอนมาก็มากับความเจ็บปวดครับ ตอนกลับไปก็คงจะเดินตัวปลิวไปเลยครับผมเห็นผลจริงครับ ได้ผลจริงๆหายจริงครับ ให้เต็ม10เลยครับ ผมให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีเป็นหลักมากกว่าครับผม ได้ชีวิตใหม่ได้ชีวิตเดิมที่ไม่เคยเจ็บปวดกลับคืนมาครับผม ใช่ครับเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับ กับความเจ็บปวดที่ทนมา 9-10 ปีครับผม คุ้มค่ามากครับผม
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.